สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเรียนแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับหนึ่งอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้คำที่เราจะมาเรียนกันก็คือคำว่า really นะคะ really คำนี้นะคะออกเสียงว่า really แปลว่าจริงนะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยจะเป็น adverb นะคะ adverb นั่นเอง ซึ่ง adverb เนี่ยมันจะเป็นตัวมาช่วยนะคะ ให้ความรู้สึกของสิ่งที่เราพูดเนี่ยว่ามันแน่นมาก มันจริงมาก มันดีมาก หรืออะไรก็ตามนะคะ ตัวนี้ adverb จะเป็นตัวช่วยนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าจริงๆ adverb เนี่ยมันมาเพื่อขยาย ขยาย verb นะคะ ซึ่ง adverb เนี่ยจะตั้งอยู่ตรงไหนของประโยคก็ได้นะคะ จะเป็น subject บวก verb บวก object ใช่ไหม ประธานกริยากรรม แล้วค่อยเป็น adverb ตรงนี้ก็ได้ อันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะคะ หรือจะเป็น subject ประธานบวก adverb บวก verb แล้วค่อยบวก object ก็ได้นะคะ หรือมีอีกก็คือจะเป็น adverb นำหน้าเลย แล้วค่อยบวก subject ประธานบวก verb กริยา แล้วก็บวก object กรรมก็ได้นะคะ อยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ เวลาที่เราพูดก็แล้วแต่เสียงเลยว่าถ้าเรา stress ตรงไหน ความหมายจะแน่นตรงนั้นนะคะ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าคำว่า really เนี่ย ถ้าเราเอามาฝึกแต่งประโยคจะแต่งได้ยังไงนะคะ really เนี่ยแปลว่าจริง แต่ถ้าเอามาอยู่ในประโยคนะคะ ก็จะแปลว่าจริงๆนะคะ เช่นประโยคแรกนะคะ ถ้าสมมติเราจะบอกว่าฉันน่ะชอบเธอมากๆเลยนะคะ ถ้าเราแค่บอกว่า I like you ใช่ไหม ฉันชอบเธอ แต่ถ้าเราเอา really เข้าไปใส่นะ เช่น I really like you I really like you มันก็จะกลายเป็นว่าฉันชอบเธอมากๆเลย ฉันชอบเธอจริงๆนะนะคะ ก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะ เห็นไหมว่ามันทำให้ประโยคอ่ะ มันดูมีสีสันมากขึ้น มี direction มากขึ้นนั่นเอง หรือถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่ค่อยชอบเขาเลย แล้วก็ I don't really like him him เขาผู้ชายใช่ไหม I don't really like him ก็แปลว่าฉันไม่ค่อยชอบเขาเลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราปิดคำว่า really ไว้ใช่ไหมเป็น I don't like him มันก็แปลว่าฉันไม่ชอบเขา แต่พอใส่ really เข้าไปมันก็เป็นฉันไม่ค่อยชอบเขาเลยนะคะ ไม่ค่อยชอบนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่าเอ้ยไม่ชอบจริงๆนะ ไม่ชอบนะคะ เราก็แค่สลับที่นะคะ I เป็น I really don't like him นะคะ I really don't like him เนี่ย การที่ really เนี่ยสลับมาอยู่ตรงนี้นะ แทนที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ มันทำให้เราเน้นตรงที่ don't มากๆเลยนะคะ ฉันไม่ชอบเขามากๆเลย I really don't like him ไม่ชอบจริงๆ ไม่ชอบมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยจะไม่ชอบมากๆ มากกว่าอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกใช้เอา ซึ่งมันไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะ ว่าสลับกันแล้วจะเป็นยังไง แต่ให้เรานึกว่าไอ adverb เนี่ยถ้ามันอยู่หน้าคำไหนแปลว่ามันขยายคำนั้นนะคะ อันนี้แบบ I don't really like him ก็คือฉันไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ แต่ถ้า I really don't like him ก็คือมันเน้นคำว่า don't ใช่ไหมคือแบบ โอ๊ยไม่ชอบจริงๆอ่ะ ไม่ชอบมากๆเลยนะคะ อืม ถ้าเราไม่ชอบมากแบบไม่ชอบสุดๆเลย แล้วก็แค่พูดว่า I really don't like him แต่ถ้าเราไม่ชอบแค่แบบไม่ชอบนิดนึงอ่ะ ก็คือ I don't really like him นะคะ ก็ดูเอาว่าเราไม่ชอบขนาดไหนนั่นเองนะคะ ทีนี้ adverb เนี่ยสามารถใช้เป็นคำตอบของอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เช่นถ้าสมมติว่าหนึ่งยกตัวอย่างนะคะ ถ้ามีเพื่อนบอกว่า we broke up ก็คือฉันอะเลิกกับแฟนแล้วเราเลิกกันแล้ว แล้วเราก็ตอบเพื่อนว่า really อ่าด้วยสำเนียงการพูดแบบนี้ really ก็คือจริงๆมันก็มีเครื่องหมาย question mark นะโอ้ยจริงเหรอนะพอ really มีความหมายมีเครื่องหมาย question mark จะแปลว่าจริงเหรอนะคะ ถ้าเราพูด really แบบนี้สำเนียงแบบนี้เลยนะคะ มันจะแปลว่าจริงเหรอ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนบอกว่า we พวกเรา won คือคือเพื่อนกับแฟนหรือครอบครัวเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย we won the prize บอกเฮ้ยเราชนะเราได้รางวัลนะคะ แล้วเราก็บอกเพื่อนว่า really นะคะเป็น really แบบนี้นะคะ สำเนียงแบบนี้เลยนะคะ มันจะแปลว่าเฮ้ยจริงดิอ่าเห็นไหมว่ามันต่างจาก really อันแรกนะคะ ถ้า really อันนี้จะแปลว่าเฮ้ยจริงหรอเพื่อนเพิ่งเลิกกับแฟนเรา really จริงหรอแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าแบบเฮ้ยเราชนะรางวัลมา we won the prize really อ่ามันก็จะแบบเฮ้ย really อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบให้อารมณ์ที่แบบ happy มากกว่านะคะ จะเห็นว่าเนี่ยภาษาอังกฤษนะคะ เราแปลตรงตัวไม่ได้นะคะ เราจะต้องดูด้วยว่าสำเนียงน้ำเสียงเป็นยังไงนะคะ ถ้าพูดแบบ happy happy มันก็จะแปลว่า happy happy ถ้าพูดแบบเสียงเศร้าๆ มันก็จะแบบเอ้ยมีความหมายเศร้าๆนะคะ ลองฝึกใช้ดูนะคะ adverb เนี่ยอาจจะยากขึ้นมานิดนึง แต่ให้เราฝึกจากคำที่มันง่ายๆไปก่อนนะคะคำว่า really เนี่ยไปไหนไปไปที่ไหนที่ไหนก็เจอนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งก็อยากให้เพื่อนๆ ลองฝึกใช้ดูนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะเรียนแต่งประโยคเป็นคำศัพท์คำไหนนะคะ หนึ่งขอให้เพื่อนๆมีวันที่ดีนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Have a nice day. Bye bye.